เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกาของวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ที่ห้องประชุมสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาคร ดร.กฤชนิภา อินทสุวรรณ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาคร นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาคร พร้อมด้วยนายชัยวิทย์เผื่อนอุดม ผู้อำนวยการสำนักงานททท.สำนักงานสมุทรสงครามสมุทรสาครนายชัยอรุณานนท์ชัย ประธานเขตพื้นที่ภาคกลาง สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายกุลสมบัติสิริสมบัติ ประมงจังหวัดสมุทรสาคร นายอิทธิศักดิ์โตขำ เลขานุการนายกอบจ.สมุทรสาคร ได้ร่วมกันแถลงข่าวการจัดคอนเสิร์ตท่องเที่ยวและบันเทิงเพื่อการกุศล รูปแบบอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ในหัวข้อ ท่องเที่ยวสร้างความสุข สนุกได้กุศลเพื่อคนสมุทรสาครค่ะโดยมีคณะกรรมการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวสมุทรสาคร คณะกรรมการสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวสมุทรสาคร แขกผู้มีเกียรติ และสื่อมวลชนหลายแขนงในจังหวัดสมุทรสาคร เข้าร่วมแถลงข่าวในครั้งนี้ค่ะดร.กฤชนิภา อินทสุวรรณ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาคร นายกสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครเปิดเผยว่า สภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครร่วมกับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาคร ได้กำหนดการจัดคอนเสิร์ตท่องเที่ยวและบันเทิงเพื่อการกุศล รูปแบบอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ในหัวข้อ ท่องเที่ยวสร้างความสุข สนุกได้กุศลเพื่อคนสมุทรสาคร ในวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ณ หอประชุมตลาดทะเลไทย ตำบลท่าจีน อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครค่ะซึ่งการแสดงนะคะจะประกอบไปด้วยเพลงฉ่อยจำอวดหน้าม่าน โดย สาม ศิลปินชั้นนำของเมืองไทยค่ะ นายโย่ง ณพวง ณนงเชิญยิ้มนั่นเองค่ะ พร้อมทีมงานเต็มรูปแบบค่ะ ปะทะมายากลตลก คณะ เดอะแจ็ค คอมเมดี้ไทยแลนด์ พิธีกรรับเชิญ ผู้ใหญ่แดง โฟร์ เอส สุทธิชัยหย่อน สภาโจ๊ก และการแสดงอื่นๆค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดคอนเสิร์ตการกุศลครั้งนี้นะคะ ก็เพื่อจัดซื้อพันธุ์สัตว์น้ำต่างๆ ให้กับศูนย์แสดงพันธุ์สัตว์น้ำสมุทรสาคร หรืออควาเรียมสมุทรสาครค่ะ เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้สัตว์น้ำอัตลักษณ์ท้องถิ่นของจังหวัด ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในจังหวัดสมุทรสาคร และเพื่อจัดซื้อรถวีลแชร์ให้กับกลุ่มเปราะบาง คนพิการ ผู้สูงอายุในจังหวัดสมุทรสาคร และเพื่อส่งเสริมและประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ
ก็โดยวัตถุประสงค์หลักของสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเนี่ยเรานำธงนะคะต้องการที่จะปักธงที่อควาเรียมสมุทรสาครนะคะเราต้องการที่จะส่งเสริมในเรื่องของพันธุ์ปลาที่สวยงามแล้วก็หายากเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเยาวชนนะคะแล้วก็ผู้ที่สนใจเข้ามาเที่ยวอควาเรียมค่ะโดยการจัดมอบพันธุ์ปลาในครั้งนี้เนี่ยเรา ถามความประสงค์จากของท่านหัวหน้าประมง แล้วก็ท่านผอ.อควาเรียมนะคะ ว่าท่านต้องการพันธุ์ปลาประเภทใดบ้าง เราจะเป็นคนจัดหางบประมาณสนับสนุนค่ะ เพราะว่าเราไปถึงแล้วเนี่ยสถานที่เนี่ยว้าวนะคะแต่เรามองว่าพันธุ์ปลาที่มีอยู่เนี่ยยังน้อยไปนิดนึง ถ้าจะสามารถเติมเต็ม สนับสนุนกันได้เนี่ยก็มองว่าสิ่งแรกที่ทางสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวสมุทรสาคร ถ้าเราจัดกิจกรรมหรือโครงการใดๆขึ้นเนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะนำมอบพันธุ์ปลาให้กับอควาเรียมค่ะ ด้วยด้วยความว่าวันนี้เนี่ยเรามีทีมงานของตอกระตุกต่อมฮานะคะเข้ามาทาบทามพูดคุยกัน แล้วก็พอเราพูดคุยในวัตถุประสงค์หลายๆอย่างก็ค่อนข้างที่จะตรงกัน เพราะว่านอกจากที่เราจะมอบพันธุ์ปลาให้กับอควาเรียมสมุทรสาครแล้วเนี่ยเรายังนำมอบรถวีลแชร์เพื่อเติมเต็มให้กับผู้เปราะบางของจังหวัดสมุทรสาครที่ไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานของสปสช.ก็คือนำมอบรถวีลแชร์นะคะให้กับผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ด้อยโอกาสนะคะในจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่ง อันนี้เนี่ยเรียกว่าคอนเสิร์ตท่องเที่ยวและบันเทิงเพื่อการกุศลนะคะเป็นรูปแบบของการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะซึ่ง เรามุ่งเน้นว่าท่องเที่ยวสร้างความสุขนะคะสนุกได้กุศลเพื่อคนสมุทรสาครค่ะ
อย่างไรก็ตามนะคะ หากท่านใดสนใจซื้อบัตรกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ หรือตัวแทนฝ่ายจำหน่ายบัตรของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาคร ก็จะมีตัวแทนนะคะ ออกจำหน่ายบัตรให้กับผู้ประกอบการ บริษัทห้างร้านในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ และก็ในจังหวัดใกล้เคียงด้วยนะคะ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตัวแทนจำหน่ายบัตรทุกคนจะมีบัตรประจำตัวลงนาม โดยประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครเท่านั้น ถ้าหากตัวแทนจำหน่ายบัตรคนไหนไม่มีบัตรประจำตัว ถือว่าผู้นั้นคือมิจฉาชีพแอบอ้าง อย่าไปหลงเชื่อค่ะ ซึ่งบัตรนะคะจะมีราคาใบละ สองพัน บาท สามารถเข้าร่วมงานได้ สอง ท่าน และบัตรราคาใบละ หนึ่งพัน บาท สามารถเข้าร่วมงานได้ หนึ่ง ท่านค่ะ โดยจะมีเครื่องดื่มและอาหารแบบบุฟเฟ่บริการในงานนะคะ อีกทั้งผู้ที่สนับสนุนซื้อบัตรขอให้เป็นไปด้วยความสมัครใจและเต็มใจเท่านั้น และการจัดงานในครั้งนี้ไม่มีการขอรับบริจาคหรือเรี่ยไรใดๆ ที่นอกเหนือจากการสนับสนุนโดยการซื้อบัตร เพื่อร่วมชมการแสดงคอนเสิร์ตท่องเที่ยวและบันเทิงเพื่อการกุศลของสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาคร โทร ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า สอง ค่ะ หรือท่านใดนะคะต้องการซื้อบัตรจากจุดจำหน่ายบัตร สามารถมาซื้อได้ที่โคโคโรคาเฟ่สมุทรสาครค่ะ
ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะเป็นโอกาสอันดีถ้าพี่น้องประชาชนทั้งในโซนของจังหวัดสมุทรสาครแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะคะถ้าจะมาร่วมสนับสนุนในการส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของอควาเรียมในสมุทรสาครนะคะก็เรียนเชิญมาร่วมกันนะคะตรงนี้ก็ร่วมสนับสนุนซื้อบัตรนะคะแล้วก็มาร่วมชมเรียกว่าได้ความสนุกแล้วก็ยังได้การกุศลด้วยนะคะตรงนี้ก็เรียกว่าได้ สองถึงสาม ทางเลยค่ะ แล้วก็ในการจำหน่ายบัตรในครั้งนี้นะคะ ทางสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวสมุทรสาคร และก็ในกลุ่มของสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดสมุทรสาครนะคะ เรามีทำบัตรให้สำหรับผู้ที่จะไปจำหน่ายบัตรนะคะ อันนี้คือชัดเจนก็เป็นทีมงานที่มาจากมีมีบัตรรับรองแล้วก็มาจากสมาคมนะคะ พร้อมกันนี้เนี่ยการจำหน่ายบัตรเนี่ยจะเป็นไปโดยการสมัครใจนะคะ จะไม่มีการบังคับนะคะ เพราะว่าเป็นการขอความร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันเพื่อสนับสนุนการท่องเที่ยว เพราะว่า รายได้ที่นำรายได้ที่เข้ามาเนี่ยส่วนหนึ่งคือเรานำไปมอบเป็น พันปลาให้กับอควาเรียมสมุทรสาครนะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาเติมเต็มให้กับผู้ด้อยโอกาสในจังหวัดสมุทรสาครค่ะ ก็ถือว่าเป็นการจำหน่ายบัตรเพื่อการกุศลนะคะ ตรงนี้ก็เป็นไปด้วยความสมัครใจทั้งหมดเลยค่ะ จะไม่มีการบังคับกันค่ะใช่ค่ะ ก็เลยจำเป็นต้องมีมาตรการในเรื่องของการทำบัตรว่าออกบัตรเนี่ยในนามของประธานสภาก็จะมีลายเซ็นรับรองเรียบร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผู้ที่ผู้ใดที่จำหน่ายบัตรแล้วเกิดข้อสงสัยเนี่ยสามารถเรียกดูบัตรได้นะคะ จากผู้ที่ไปจำหน่ายบัตรนะคะ